สวัสดีครับ เจอเซลเสมแล้วก็เซลบุกี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะฮะ วันนี้จะพาไปชมกระบะที่เป็นสายล้อล้นนะฮะ ลูกค้า FC จากชลบุรีนะครับรถของพี่กั้งแล้วก็พี่เมย์นะฮะที่ชลบุรีแสมสารนะครับผม ก็เป็นกระบะตัวเตี้ย 2024 นะครับเกรด L นะ ราคา 816,000 บาทครับสีเทาแลมโบนะครับ ก็ตกแต่งยังไงครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะ อันดับแรกเลยคือเพิ่มความดุให้กับตัวรถนะฮะ เปลี่ยนจากฝาเดิมเป็นมอนซ่า F1 ทรง M5 Force ครับผม ลงเล่มจดลงเล่มเทาดำให้เหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนสีถูกต้องตามกฎหมายให้นะครับ มาดูความล้นของล้อนะฮะล้อลูกค้าเลือกเป็นตัวไหนเอ่ย นะฮะ ข้างหน้าเป็นขนาด9ครึ่งข้างหลัง10ครึ่งนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Nismo โลต้านะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะฮะ5ก้านแบบนี้นะฮะแบบ5รูนะ แปลงดุมนะครับคันนี้ แปลงดุมจาก6รูเป็น5รูนะฮะเห็นไหมครับดุมของพี่เมนโซล่านะฮะจัดส่งร้านพี่เมนโซล่าอีกแล้วครับล้อ18ล้อ9ครึ่ง10ครึ่งนะฮะยางคู่หน้าเป็น265 40 18นะครับคู่หลังเป็น295 35 18นะฮะ เนี่ยฮะออฟเซ็ตลึกๆอย่างนี้เลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะข้างหลังออฟจะลึกกว่าด้วยนะครับ ดูนะครับความล้นนะข้างหน้าออกมาพอสมควรครับข้างหลังก็ออกมากกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ล้น step นี้ถามว่าตำรวจจับไหมครับไม่เหลือครับแล้วเราแจ้งลูกค้าไหมครับ แจ้งไหมแจ้งนะฮะว่าแบบนี้ตำรวจจะจับนะเพราะยื่นออกมานอกตัวรถนะครับ
แจ้งค่ะ
แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยเป็นไงครับ ดีดขึ้นหลังคานะฮะเปื้อนทั้งคันแน่นอนนะฮะเราก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับแต่ลูกค้ารู้อยู่แล้วครับสิ่งที่เราแจ้งเพราะว่าลูกค้าเป็นสายแต่งสายนี้อยู่แล้วนะชอบแนวนี้เราก็เลยจัดให้ครับผมเพราะฉะนั้น จัดให้ตามใจเลยนะฮะ ล้อหลัง10ครึ่งครับความกว้างของล้อนะ10ครึ่งยาง295 3 58เป็นแลนเซลนะครับ ทรงของคันนี้เนี่ยลูกค้าจริงๆลูกค้าไม่อยากได้ท้ายห้อยนะสไตล์ลูกค้าอยากได้หน้าหลังเท่ากันแต่ว่าเนื่องจากคันนี้ไม่ได้มีโช้คนะลูกค้าใช้โช้คเดิมในการจัดทรงนะฮะข้างหน้าเนี่ยก็เลยเป็น strut load ข้างหน้าเนี่ยลงได้สูงสุดเนี่ยประมาณ2นิ้วครึ่งนะเพราะฉะนั้นคันนี้ข้างหน้าอยู่ที่2นิ้วครึ่งข้างหลังก็ใส่กล่องแล้วก็ดัดแหนบนะฮะก็จะเป็นก้อนโหลดตันริมปรับองศานะของพี่เม่นนะแต่ว่าไม่ได้ย้ายโช้คเพราะว่าเป็นโช้คเดิมนะครับ ก็ข้างหลังกี่สอดครับประมาณ4สอดนะ ข้างหลัง4สอดข้างหน้าประมาณ5สอดนะฮะ ก็หลังก็จะเตี้ยกว่าหน้าประมาณครึ่งนิ้วนะฮะก็ทรงนี้ก็อยู่ที่หน้า2ครึ่งหลังก็ประมาณ4ครึ่งนะฮะ ทรงนี้สวยแล้วก็ยังใช้งานได้ครับเหลือช่วงยุบอีกเยอะนะครับเหลือช่วงยุบข้างหลังอีกประมาณ4นิ้ว4นิ้วสอดนะ หน้า2ครึ่งหลัง4ครึ่งครับเป็นทรงมาตรฐานไปแล้วนะฮะ สำหรับ กระบะ ช่องเรานะเซลบุกี้
ค่ะ
นะฮะ ก็ถอดกันชนท้ายออกครับนะฮะลูกค้าไม่เอาเนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนมือเปิดรอบคันนะฮะ รวมทั้งมือเปิดด้านหลังด้วยนะฮะเป็นโครเมียม นะฮะ โครเมียมแบบไหนครับ แบบแท้เบิกศูนย์นะฮะ ตัวนี้นะฮะโครเมียมมือเปิดรอบคันนะฮะแล้วก็ฟิล์มก็จัดเป็น ฟ้าใส ไฮคูลเซรามิกนะครับ คันนี้ก็จะมีชุดท่อของพี่เม้งสั่งด้วยนะครับก็จะเป็นท่อหน้าเพลานะครับ สำหรับยูโร4ก็ยังได้เสียงเพราะๆหวานๆอย่างนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นยูโร5เนี่ยเรายังไม่สามารถถอด cat ออกได้นะฮะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะซึ่งกลัวว่าระบบมันจะมีปัญหาก็ถ้ายูโร5ใส่ท่อหน้าเพลาได้ไหม ใส่ได้ครับแต่เสียงจะไม่ใช่อย่างนี้นะ
เสียงมันจะ
เสียงมันจะไม่ดังอย่างนี้ฮะ
นุ่มๆมันจะนุ่มๆ
เสียงมันจะนุ่มๆครับมันเหมือนมีหม้อพักอ่ะ ทั้งที่มันเราเอาหม้อพักออกเป็นหน้าเพลานะแต่เสียง
เหมือนเราใส่ในตัว MU-X ที่ใส่หม้อพักเสียง
ครับผมเสียงจะไม่ดัง ใส่ได้แต่เสียงจะไม่ดังครับเพราะว่าเราไม่ได้เอา cat ออกนะแล้วก็คันนี้ก็จะมีการตัดย้ายหูแหนบด้วยนะครับ ที่ร้านพี่เมนโซล่านะ นี่นะครับหูแหนบตรงนี้นะ ฮะมีการเจาะย้าย ให้ขึ้นมาตำแหน่งบนนะปกติจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนภายในของคันนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ Defi 248 ST นะครับก็จะเป็นความชอบส่วนตัวนะ แล้วก็วัดบูทแบบธรรมดานะครับ หน้าดำเข็มส้มขนาด60 ปอนด์นะครับ ภายในนะครับ ของตัว L เกียร์ธรรมดานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับแต่ง Defi นะครับ นี่นะครับเซลกี้มีกล่อง
ค่ะ
พ่วง AI Ultra Boost ด้วยครับก็เพิ่มความแรงขับสนุกขึ้นกว่ารถเดิมนะฮะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะใช่ครับผมแล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วยไม่
ขับสนุกใช่ไหมคะ อ่าฮะ
ได้ตัดต่อสายไฟนะฮะ
ปรับได้กี่ระดับคะ
ปรับได้2ระดับครับผมนะฮะก็เพิ่มความแรงได้ครับนะฮะขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม สำหรับสายล้นนะฮะช่องเราก็มีไม่เยอะนะเซลกี้
ใช่นานๆจะมีมาที
นะฮะก็เพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ใช่ค่ะ
ก็ ลูกค้าชอบเราขัดไหม
ไม่ขัดค่ะ
ไม่ขัดนะจัดให้ตลอด
แต่เราก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบ
ใช่ครับซึ่งลูกค้ารู้อยู่แล้วครับแต่ลูกค้าชอบแนวเนี้ยทำไงได้ก็คงมันชอบไปแล้วใช่ไหมเซลกี้เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายล้นเหมือนกันนะฮะชอบสเต็ปนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็หรือว่าไปดูคลิปอื่นๆของเราก็ได้นะสายล้นมีไม่เยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
มีประมาณ 3-4 คันอุ้ยช่วงแรกๆเยอะเลยนะช่วง
ช่วงแรกๆอะเมื่อก่อนอะที่ไม่อะไรอะสายล้นเยอะ
เยอะมาก ใช่
แล้วพอช่วงหลังก็ มาเป็นเหมือนใส่
เป็นสายหุบแล้ว
หุบ
สายหุบแล้วนะฮะเป็นล้อ 8.5 ซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็น9ครึ่ง
ใช่ค่ะ
10 ครึ่งอีกหนึ่งคัน
ห่างหายไปนานแล้วก็มาเป็นรถของพี่ออฟพี่ออฟพิเชษ
ครับ
แล้วก็มาเป็นรถของพี่เมย์กับพี่กั้งนี่แหละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายล้นนะฮะก็คันนี้ผมก็ถือว่าสวยแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมาก
ใช่
นะฮะปกติสายล้นจะกดเตี้ยกว่านี้ทั้งหน้าและหลัง
ค่ะ
นะฮะคันนี้ก็กำลังดี
เผื่อไว้ใช้งานด้วย
ใช่ครับผมนะฮะเผื่อบรรทุกนิดหน่อย
ใช่
นะฮะ
บอกหน่อยคันนี้ลูกค้าสัญญาผ่านยังไม่ได้รับรถ
ใช่
ลูกค้าส่งอะไรมาให้เราคะเสม
ส่งของกินมาให้เลยครับเพราะลูกค้าอยู่ที่แสมสารแล้วก็ทำแพปลาด้วย
ลูกค้าส่งอะไรมา ลูกค้าส่งอะไรมา
ส่งอะไรบ้างเหรอ
ใช่
มีปู
ปูม้า3 กิโล
3 กิโลแล้วก็ปลาหมึกอีก4กิโลนะฮะ
กิโลนะคะ
ส่งมาให้เราทานที่บ้านขอที่อยู่เราไปเราบอกพี่ไม่เป็นไรเกรงใจ
ใช่
นะฮะจัดมา7โลครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ก็คาดว่าเราสองคนน่าจะอ้วนขึ้น
<laughs> ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะฮะที่น่ารักกับเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ส่วนใครที่สนใจรถนะฮะก็ติดต่อช่องทางใต้คลิปเหมือนเดิมครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ลิงก์ LINE ลิงก์เพจนะฮะ กดไปที่ใต้คลิปนะฮะกดคำว่าเพิ่มเติมก็จะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับก็สนใจรุ่นไหนทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับเราได้
ค่ะ คันนี้ส่งมอบเมื่อไหร่คะ
ส่งมอบวันนี้ครับ
วันนี้คือเราทำคลิปตอนเช้าและเดี๋ยวบ่ายโมง
ใช่แล้วก็ บ่ายโมงต้องไปถึงลูกค้าที่นัดหมายไว้ที่แสมสารนะฮะชลบุรีนะ
ลูกค้า ใช่แล้ว ค่ะ
ก็ใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เสมแล้วก็พุกกี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ